เอาต่างคนต่างเฉลยของเองสิ เนี่ยมึงเฉลยของมึงที่ เห็นไม่ได้หยิบหยิบไม่ได้ดมดมไม่ได้กินกินไม่ได้ร้อยร้อยไม่ได้อิ่มอิ่มไม่ได้ขี้ขี้ไม่ได้มิน ย่าว่าของกูเรามึง ก็คืออวัยวะของคนเรา อ๋อ สรีระของคนเรานี่เหรอพี่ครับ ว่าไงนะ เห็นไม่ได้หยิบก็คือตาเห็นแต่ไม่ห้อนได้หยิบมือได้หยิบกับโอ้ยแม่มเข้าเท้า ก็นี่หยิบไม่ได้ดุม หยิบอาโยนึงแต่พาไปมูกดุมโอ้ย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  ดุมไม่ได้กินทำใจห้อมเท่าใดเลยแต่ไปปากนูได้กิน กินไม่ได้ร้อยหนังเขียวเพล็ดเพล็ดเพล็ดไปร้อยที่คอย ร้อยไม่ได้อิ่มทำใจร้อยเท่าใดไปอิ่มอยู่ที่พุง อิ่มไม่ได้ขี้ทำใจอิ่มพุงปองหรือไปขี้ที่ว่านเนี่ย ขี้ไม่ได้มิ้นทำใจขี้กองใหญ่เท่าใดมิ้นที่มูกเอ้ไอ้ยา ก้าวขาก้าวขา เฮ้ยไอ้กูจบแล้ววันบ้าบ้าแบบนี้ <laughs> ไม่ผิดเลยถูกแต่ว่าจำรอยไม่ได้มันอยู่เร็ว เอาละของพี่แก้ว ไอ้รุ่งจุงไอ้พันไอ้ข้าวยิกตันควันกันในห้วยเอาเมาข้าวไปช่วยเลือดลามลามลุง กงกูจะเลื่อยว่าคนกินมาก คนกินมากเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้สูงไอ้พันไอ้ไรไม่รู้ ไอ้รุ่งจูงไอ้พันก็คือไอ้รุ่งก็คือมาก มากมันอยู่แค่ตนมันรุ่ง มึงก็เน้นมาไงตรงตนมากเดี๋ยวลาปริด มันอยู่ยอดเป็นเนี่ยใช่ได้แล้วไอ้พันนั้นไอ้ไรเราไอ้พันก็มันพลูเนี่ย พลูมันจะพันเพื่อนยังไม่น่ะเป็นยาน มึงก็เน้นมาไงตอนพลูเดี๋ยวก็ต้องทำองขึ้นไป ปีนตอนพลูไม่มีมีแต่ยานพลูไปพันเพื่อน ไอ้สูงจูงไอ้พันแล้วไอ้ข้าวมันมาแต่ไหน ไอ้ข้าวกำพูนนะเนี่ย โอ้ ไอ้ข้าวหยิกตันนะ ควันกันในห้วย ห้วยไหนในภาคนี่แหละห้วย ยันลังกะแล้วเดี๋ยวไอ้เมาอะไรก็ ไงเมาเข้าไปช่วยแล้วมันควันกันไอ้ไรล่ะไอ้เมา ยาเฮ้ เนียดเข้าไปแล้วพอเนียดก็ถึงกับเมากันเลือดลามลามลงกันนี่เลือดอะไรล่ะหน้ามากไอ้ยา แม่ เหน่นักเร่งฉันได้กับฉันนั้นเนี่ย แม่แก้ตกนะ <laughs> จำรอยได้ยังอ๋อ ไม่รู้ได้เคยแล้วจำรอยนี่ กูเจ้ามาไม้นี่ตรง จะทำให้เราเหนื่อยกลางกันโปร่งๆนี่ อีกสักข้อสิพี่เอามาจากคอก่อน เอาไว้คอใหญ่ๆพอได้สักทียำ ไปลูกข้ามหน่อยเปลด เอาเลยนะพี่ครับครับ ผมถ่ายว่า ขวดไรแค่รถไม่อ่านเหยียบ ไม่เอาขวดเปรต ขวดเหล้าผิด ขวดเบียร์ผิด ขวดลิโพผิด ขวดยอม มันเปลือเราขวดยอมไม่คิดเลย กูยอมแล้วมันโอ้โห เห็นว่าขวดยอม เอาละตกลงไทยแก้สิพี่ กูจ่ายมึงว่าโอ้ยเรื่อยแค่เล็กที่สุดในโลกก็มันน้อยเสียบเลยปิดเลย โอ้ยแคลงปิด โอ้ยแมงโผปิด ปิด ไอ้ไรกูยังไม่ทายที่ ถึงมึงทายมาแล้วตัวเดียวกับปิด ถึงที่มึงไม่นึกมาที่พอนึกมาแล้วก็ปิดหัว เอากันถึงพนันเพื่อนนะ ถ้าพนันก็ยอมดีว่าเลยกันนั้น อ๋อยอมกันอีกทั้งคู่เลยนะ รู้สึกว่าสมองนี่ไม่ค่อยใช้ใช่อำเชี่ยใช่น้องชายก็ไม่ออกนี่ วดเปลี่ยนไรรถไม่อันเหยียบกันตั้งบนนุ่นงำเหยียบไปหน้าเนี่ย แล้วมันจะเลื่อยไม่ดีว่ามันได้รู้ไม่ต้องคิด เอาเฉลยเลยนะพี่ทอง ขวดอะไรที่รถไม่กล้าเหยียบขวดอะไรรถไม่อันเหยียบ กำขวดตำเลยอะไร ว่า <laughs> ขวด เฮ้ยร้อยขึ้นกันมึงปีนี้นะพ่อไอ้จำบ้ายับเรืออยู่ ยันแม่มตายออกมาเพื่อขวดตำเลย แล้วในมึงว่าขวดตำเลยแล้วรถท่านเหยียบเลยเดี๋ยวเหยียบเจ๊พอเห็นตัวมันกันวิ่งไม่แหล่ลั่งเร็ว ขวดตำไลเหรอพี่ครับ แล้วรถครัวทำไมอ่ะ กลัวเจ้าของมันเนี่ย มันเป็นยังไงล่ะขวดตำไล เป็นบรรพือ รูปร่างมันน่ะ ยาวๆ ยาวๆครับ แล้วมันบรรจุอะไรอ่ะพี่ <laughs> มันหลายจริงอ่ะน้องไหนกังไหนอัน หลายอย่างมันคืออะไร เหนือมังอินมังหนามเฮ้ย ไหนก็ไม่เรียกแนวดิ่งก็เรียกแนวห้อย แล้วบางที มันก็แนวตอก กระดกอันนี้แนวกระดก โอ้มีมันกันเหรอกับ ขวดตำไล อย่ายำเร่งจ้า อยู่ที่ไหนนะอันอยู่จอบอันนี้ อยู่จอบแล้วบนโรงพักแล้วแกได้หน้าโรงนั่งกันหน้าอย่างเหมือนกัน <laughs> นะบ้า วันก่อนผมเหมือนกันเราขวดตำไล เดี๋ยวเป่านกหวีดเปรียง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  ขวดตำไลอะไรเป่านกหวีดเจ้าของขวดนะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อเปล่าจริงน้องนี่ อย่าเข้าใจเลยไปท่าไม้ตอง เอาของพี่ หอยอะไรที่เล็กที่สุด หอยอะไรแค่เล็กที่สุดในโลก หอยที่เล็กที่สุดในโลกนั่นคือหอยหมดนี้ เหยียดแหม่เหยียดไปออกนุ่มคราวนึง งำพอได้ไปแต่งงานกันเลยกับขวดกำไร เฉลยว่าไงนะพี่ หอยหมดหนี่ หอยหมดหนีครับ มันเป็นยังไงอ่ะไม่จ้าบอ้าว ไม่ทราบแล้วมาทายได้ยังไงพี่ อ๋อคือตัวมันเล็กมากใช่ไหมพี่ เล็กกว่ามด เมื่อมดเห็นก็เลยอาย ว่าตัวเองน่ะที่จริงน่าจะเล็กกว่าสัตว์อันใดแล้วแต่ไอ้หอยตัวนั้นมันดันเล็กกว่ามดมดก็เลยหนีไปใช่ไหม เอากันเนี่ย ไม่มีเข้าใจ โอ้ยหมดนี่อัน มันเป็นยังไงไม่จ้า ไม่รู้แล้วรู้ได้ยังไงว่ามันมีเพราะเห็นมันได้ลูก อะไรมีลูกโอ้ยหมดนี่ ไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ไหนไปน้อง อะไรนะพี่ ไหนไปน้อง น้องแบรที่ อ๋อ น้องไปไหน ที่กักนารา สีกาน่ารัก กันต้นรึกก็ต้นรัก ขั้นต้นรักก็ต้นศึก ไม้พุงอีหนา ไม้ผ้าอีนุ่ง ให้เรามาเอกให้เด็กมาเอาขวดกำไรใครทำเฮ้ย บ้าชิบหาย <laughs> ดูสิพี่แก้ว ดูพี่ทองแหมทะลึ่งมันบ้าเลย <laughs> ออกไอ้นั่นเลยเนี่ยอันไง ของพี่แก้ว ง่อยหมดนี่หีมันเฮ้ย บ้ากว่าพี่ทองอีก โธ่เอ้ยทั้งคู่จริงๆด้วย มานี่มานี่ กลับ ทำไมที่มาทายปัญหากันบ้าๆวันก่อนเล่นหนังก็จำได้ว่าเล่นเรื่องอะไรคล้ายๆสัพพลีหวน พอวันนี้ออกมาทายปัญหาออกขวดตำไรมั่งหอยมดหนีมั่ง แม่ผมที่จริงไม่ใจมือแต่ตองมันออกขวดตำไรโคนนั้น ก็นี่ผมว่าต้องหากูไว้ ก็เลยหาหอยหมดนี่ เอาละพี่เดินทางเดี๋ยวจะเหลือ300 300ไม่ได้ใคร เสมอกันนี่ จะเมื่อกันตรงไอ้ กันเมื่อตรงไอ้จ้องคน ไม่ให้สิ มาไม่ มาจ้างนี่ เลยเยอะที่หนึ่งตัดว่าถึงประเทศชาติ พลนำมาดคว้าประตูอยู่สถาน อยากจะรู้เรื่องความนำสิ่งคัน ไงตาเท้าด้วยรู้ดีไปพี่ไป ไปทั้งคู่ไปถามดูไป ไม่เคยจะคุณ ฮัลโหลนั่งอยู่ไม่เห็นมือไม่เคยพื้นกันนั่งรู้มูง <laughs> รูมูกหรือว่ารูปาก ช่วยเป็นไรเจ้าเดียวกันเนาะ ผู้ชายนี่รูปันนี่ตรง รูปันถึงถ้าว่าก็ที่ต้องการให้พระราชามาช่วยเหลือเรื่องไรก็เป่ามูกนี่ เป่ารูเนี่ยเหมือนกับเจ้าไม่พอคุณรำกับแห้งกันถ้าใครต้องการให้พระองค์ท่าน ส่งช่วยเรื่องไรก็ขอข้างหน้าเมือง ถึงนี่ก็เหมือนนั้นถ้าว่าใครต้องการให้พระราชามาช่วยก็เป่ารูไอ้เจ้านี่ เพราะว่ากูได้พบพระราชาก็ข้าวกินจากมือที่ ไม่รู้ดังไปถึงที่พักองค์ราชาไหม ไอ้เปรตนั่นกำเหลือเน่น ยืนในเปิ่นเป่ามูกเปรตอยู่ จักทีก่อนจักทีก่อน ว้าย เยี่ยมมอนี่ตายห้องเป่าลมใจลูมูดเปื่อน เร่งได้เรา เลยกูบอกมึงเลยว่าคน มากูเว้นยืนแหน่งมันตายเร็วอ่ะ เดี๋ยวมูกเดียวรูเดียวแต่ว่าก็ มาแต่ไหนจูเล่นเปรตเปรต เล่นเป่าลมใจลูมูดเปื่อนเจียวมอน เจียวมอน เสียวสมองนะพี่เขาเสียวสมองอ๋อเจียวจะมอง เห็นว่าเจียวมอน อันมูกมันเปื่อยอยู่เฉยเปื่อยเปล็ดเปล็ด มินนี่ตายโอ่ง จูมินกันจูไปแอมปอนในหยัดแหมมอ๋อ เฉยเพื่อนเราเห็นต้องจำคำด่ากันเร็ว แรงเรื่องอื่นเรามาหน้าไม่แต่กันแรงเรื่องมูดนี่เราด่าเป็นนะ จูกันโลว่ามูดเราเป็นในไรแหละจุยเล่นใจหนักหน้า เดี๋ยวใจจูไม่รักษา รักจ้าแล้วมันยิงเล่นใครว่าอะไรอ่ะ ไอ้ร้อยรักจ้ามูกเลยไปเล่นอยู่ที่อื่นน่ะ ไอ้ไร เรามอดเรามูดเรารักจ้าแล้วแต่มันยิงเล่น <laughs> ไม่ไหวเพื่อนเออ ผัดลมก็ไม่แต่ลมเสี้ยวไม่รู้ผัดข้าวในรวยเลยเคยดังโรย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 หนุ่ยแม่มอยู่แล้วอ๋อ แล้วไอ้เพื่อนนี่เว้ย จัดดาเจ็บเปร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 บ มึงไม่รู้เล่นกับมูก็เล่นกับปากกูเลยไม่ถูกเลย ก็เป็นไรเจ้าเดียวกันเลยไอ้เปรต ก็โทษเพื่อน มูกจูไปไหนได้ โลอยู่แล้วว่ามูดเราเป็นอะไรอย่าตำตาม มากูกองใจ เป็นไหนได้เนี่ยป่านนั้นเรามั่วเน้นคนบ้านเราไม่มี มูกเนี่ยเขาเรียกว่ามูกหลัดดวงอ๋อเป็นหลัดดวง งอพี่ก็ตามและด้วยความรักห่วงมูกน้องเป็นราชาดวงและต่อเดยไอ้ แม่มเนี่ย หลังจำขึ้นกูแต่ไม่ใจว่าเปิ่นตามในความกอง ไม่ลงหลัดดวง งอผมก็ตอบและปลาพี่ใจให้ไม่ให้กระมูดนี้ไม่กี่ดีไม่เคยโอ้ย ในแรงอก ในแรงอก จูแล้วกูจะว่าหน้าบ่ได้แรงกันมั่ง แลหน้าจูปาเรียบร้อย เราตั้มในความก้องจะแม่ว่าเราเลย ชื่ออะไรอะเพื่อน เราไม่บอกว่าเราเจอปลา กูไม่บอกมึงอันเลยว่ากูรู้เลยว่ามึงชื่อปลา คนข้างล่างเจออะไรอะไอ้แก้ว มึงกายที่ว่าไอ้ทองเจออะไร แม่นไอ้แก้วที่อันนะ กูทำพืชโลเรามึงไม่มองกูไม่มีโลพืชว่าเจอไอ้ทอง เหมือนกันพืชเถอะ บ้านอยู่ไหนอะเพื่อน บ้านเราอยู่พาออกเราอยู่หลังเมืองเนาะ อ๋ออยู่หลังเมืองไกลไหมไม่ไกล พอเลี้ยวกว่าก็พอเห็นลังกาจี้เกี้ยวก็ตึงอะ อ๋อบ้านนั้นน่ะมาไอ้อันมันเจตี้ แต่ตึงตำแล้วไปไหนล่ะปนจะบ้านเจตี้อันเลยพอปนไปตึงจีอาลังตรงอันเลยไอ้ลังตรงจันที่มีมุกออกยืนมานั้นอ๋ออันเลยบ้านนั้นน่ะไม่ใจเลยไอ้อันบ้านเบาแจ้ง เบาแจ้งคนรวยในหมู่บ้านนั้นเลยบ้านมึงกันอยู่ไหนนี่ปนแต่บ้านเบาแจ้งอาลังอะปนลังยาวอันเลยมันบ้านหลังนั้นแหละนั้นโรงเรียนอย่าไม่รู้ตรงไหน เลยต้องลงไม่รู้บ้านมันอยู่ไหน แล้วบ้านมึงอยู่ไหนไหนอะบ้านกูมาไม่กูนอนวัด จะเลี้ยวเปรตอยู่บ่เร่ ไม่ไหวอะไรบ่าวปลาเบอ นึกว่าบ้านน้องอยู่ที่ชายเล่ ไม่มาอยู่ชายเล่ไม่แต่ว่าก็ไม่ไกลกันเท่าไหน เดินจากที่อากาวก็ไปถึงเล่อ๋อ ชายเล่ในอากาศมันดีอะถ้าว่าเพื่อนไปพักได้ไหมล่ะเพื่อน มาว่าอะไรไม่ไปตา โม่เราก็พอใจเลย ไปพักเลยก็เราเดินชายเลชมหาดกันอากาศมันเย็นแล้วบายอากาศชายหาดเวลาวันเย็นๆตรงนั้นหน้าหนังหน้านอนเล่นที่ริมหาดพอเราเดินเรานอนเล่นริมหาดสักพักเราก็เดินที่ชายหาดก็มีเปลือกอ้อยสวยๆมาไม่ใช่ เปลือกอ้อยบ่ได้แลบ่เนยจี้ช่วยซี่ก็สวยรูปร่างกับเล็กบางอ้อยก็ยังสวยยังงามไม่เปื่อยไอ้อ้อยในที่ปุกเลยก็เรียกว่าปากมันก็ไม่วงวางวงวางนี่แม่ง อย่าแรงเรื่องลูกวนเลยโอ้วันแล้ว <laughs> พอละพี่พอละ สวัสดีครับนายปราบน้องเบาเนี่ยบ่ได้แรงกัน จมูกพี่เป็นอะไรใจลาว <laughs> เอาเลยน้องเราก็ เป็นอยากดวงเป็นอยากดวง น้องเจออะไรอ่ะ ผมมีนามว่า แสงฟ้าอ๋อน้องเจนว่ามาไหนไปไหนอะนน ก็เดินทางไม่มีจุดหมายปลายทางครับ นครนี้ชื่ออะไรไม่จน ไพศาลก็แลบ อะไรนะก็เล็บก็เล็บ ก็เล็บแค่เล็บกูเป็นกุดเป็นเนี่ย สมเด็จพระราชาพระราชินีจมเด็จพระราชาพระราชินีจินลามุตพระนางจามุตจาบัน ว่ายิ่งกันนิกา อ๋อมีราชธิดาสาวก็แลบ แต่น้องเมา แจ้งความไปไหนน้อง ก็เดินไม่มีจุดหมายปลายทางไงมันจรอยู่ไหน บ้านจรไหนอะ บ้านช่อง ไม่มีบ้านครับมันผมนอนวัด เขาไม่ใช่นอนวัดไอ้เปรตเขานอนพระราชวังนี่องค์ชายแสงกว่ารัตยาแท่งนครโจปีโรมอ๋อแม่เอ้ยกว่าใจกาวลาบุตรยาวเอามาโนแลตีลันกันนมปลามุมีมันมุนอย่างนี้เลยเอ๊ะเฮ้ย ไม่ว่าได้ขาดทุนนั้น <laughs> อยากจะเข้าไปในพระราชธานีนี้นะฮะ กับปอดีและน้องก้าวไปกันในโลเรือน อะไรได้รู้เรือนแล้ว ไม่นะกูตีตายจะก่อนนายปริน ในแรงกันในเข้าใจที่เข้าไปใส่ พระสิริโฉมฟ้าหญิงเป็นยังไงอยากจะไปยนเขา ไปยนเขา เลยเขาใหญ่ยนเขา ไม่ใช่ยนกันนายไอแต่ละคนที่ยนอะไร เลยเป็นน้องว่าน้องอีไปยนเขา ไปยนเหมือนกับที่เราแต่ว่ารู้ไล่ไปนั่นเนี่ย ไปถึงกับยนไปนั่นไม่ใช่ มันคนละยนกัน ยนนี่คือยนตัวลอ หมายความว่าไปดูเขา ไอ้ที่พี่ทองว่ายนมันเป็นยนตัวนออ๋อ ถ้ายนลอนั่นคือยนดูยนนอนั่นคือยนเล่นอะไรไม่ทราบ ลอยเหมือนเราลอยไปบ้านเราเหรอ ไม่ว่ามาไม่บ้านลุยอย่างตั้งหลายเองอยู่ในของกูตวัดในกับบ้านนั้นแหละกู เอาละพี่ คือนางก่อนนี้เป็นนางก่อนที่น่าจมเวทนาครับทำไม โดยพระราชาท่านเจียบพระเนตรบอดอ๋อพระเนตรบอดก็แล้ว เนื่องได้ทุกปิดกล้องมายานาคกันในกว่ายิ่งกันในกาผู้เป็นหลานติดาก็ต้องการจะช่วยเหลือจะเด็ดปอแล้วไงก็เลยประกาศก้าวตัวลาดนาจัด ว่าถ้าผู้ใจคนใดจ้ามาด ที่จะ นำเจียนนากระจูดมาเป็นตัวยาหลักจ้าบาลาจาให้ แล้ววาตินาจะแต่นันด้วย อ๋อแล้วเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ตอนบาลาจาจะได้ประบาทมาเพียงพระองค์เดียวก็ได้ไปพบนาคตัวหนึ่งเจียงว่าวางปอนปิดใจพระเนตรของพระองค์กี่ปีแล้วหลายปีแล้วตั้งแต่องค์ยิ่งยังเป็นเน็ตเล็ด อะไรก็ หมาและเหลืองที่เกิดขึ้นนี่ตั้งแต่องค์ยิ่งยังเป็นเน็ตเล็ด ไอ้แก้วไปรุ่นกูไม่ตีแรงกับใครเลย ไอ้เปลยองค์ยิ่งยังเป็นเด็กเย็ด ไอ้แก้ว มันจบไปแล้วกูตบใจได้เพื่อไอ้นู่น กระนี่ติดร่างกู ไปยบอยู่ตรงไหน คราวนี้ถ้าว่าองค์ใจจนประไต ในเรือหนุนยินกันจุดแล้วแต่ ผมอยากจะขึ้นฟ้าพระราชาท่าน จะรับอาสาตามหาเสียนนากโชต ตาไหนเจนนาการโจทมาหลักเจ้าประเนตได้องค์ใจจะได้แต่นานกับหมุนยิน ไม่ได้หนูนะไม่ได้อะไรไม่ได้ ไม่ได้ยานั่นเหรอไม่ใช่ แต่งานไม่ได้อีกแล้ว ทำไม แต่งานเหลือคำสาบานนุเมื่อในแกว่านายโยบ้า ไม่เชื่อของบ้า